ประชาชนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ปลูกกัญชา กฎหมายอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และการศึกษาวิจัยเท่านั้น นายนิยมเติมศรีสุข เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กล่าวว่า แม้นโยบายของรัฐบาลจะผ่อนปรนให้ใช้ประโยชน์จากกัญชาในทางการแพทย์และการศึกษาวิจัย แต่ไม่ได้หมายถึงว่าประชาชนทั่วไปจะสามารถดำเนินการใดๆเกี่ยวกับกัญชาโดยไม่ได้ขออนุญาต เนื่องจากกัญชายังเป็นยาเสพติดผิดกฎหมายนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้เน้นย้ำถึงการใช้กัญชา เพื่อประโยชน์ในทางการแพทย์และการศึกษาวิจัย เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน หรือผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องใช้สารสกัดจากกัญชา เท่านั้น ดังนั้น กัญชายังคงเป็นยาเสพติดผิดกฎหมาย ประชาชนทั่วไปไม่สามารถปลูกกัญชาได้ ผู้ที่ได้รับอนุญาตจะต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติตามที่กฎหมายกำหนดไว้เท่านั้น ขณะนี้มีหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตให้ปลูกกัญชาจากสำนักคณะกรรมการอาหารและยาจำนวน 11 แห่ง ธัญรัตน์ เขื่อนศรี ผู้สื่อข่าว Chiangmainews รายงาน